นะ ในเมื่อเอาล่ะในเมื่อเรื่องศาลานี้ไปถึงมือผู้ใหญ่บ้านคนใหม่แล้วอันที่หนึ่งอันที่สองในเมื่อเงินจำนวนนี้ส่งไปถึงมือพระอาจารย์บุญมาแล้วแล้วเหตุไฉนเราถึงไม่ให้ชาวบ้านเขาทำกันแล้วเหตุไฉนถึงต้องเป็นฮะแต่ทำใช่ป่ะเพราะฉะนั้นถ้าทุกคนทราบอยู่ดีแล้วว่าในโลกใบนี้คือทุกเงินทุกบาทที่โอนไปหาคุณน้าก็คือส่งไปให้น้องสาวจริงไม่จริงเถียงมาแล้วเสร็จแล้วถ้ามันเรื่องไปถึงวัดแล้วหรือผู้ใหญ่บ้านแล้วทำไมไม่ผู้ใหญ่บ้านจัดทำไปให้ผู้ใหญ่บ้านทำเป็นรูปผ้าป่าเอ่ยอะไรเอ่ยมันจะดูสง่างามกว่าไหมอ่ะแล้วพวกคุณก็ไปทอดกฐินผ้าป่ากับวัดอ่ะโดยที่ไม่ต้องผ่านชาวบ้านชาวบ้านไม่ว่าน้าหรือตาหรือใครต่อใครอ่ะเพื่อจะได้ไม่มีคำครหาคุณอย่าลืมว่าน้าอ้างว่าผมไม่เคยเปิดบัญชีไม่อะไรที่แต่ส่งให้น้องสาวเข้าใจยังส่งใส่บัญชีน้องสาวแล้วน้องสาวไปกดมาให้แล้วมันต่างกันตรงไหนคะเพราะนั้นเราก็ต้องมีความเที่ยงธรรมถ้าสมมติตาแฟมิลี่ส่งให้บัญชีพี่สาวแล้วผิดแต่คุณน้าส่งบัญชีน้องสาวถูกบรรทัดฐานคืออะไรเอ่ยจริงไม่จริงแล้วถ้าสมมุติว่าเงินอยู่ที่พระบุญมาแล้วพระอาจารย์บุญมาสามารถถ้าจะสร้างจริงสามารถทอดออกบอกบุญบอกใบฎีกาทอดกฐินผ้าป่าจะสง่างามกว่าไหมอะแต่ทำกฐินดีกว่าไหมดีกว่าตาชาญมาทำเองหรือเปล่านี่เราคิดนะถ้าตาแฟมิลี่โอนเข้าบัญชีพี่สาวผิดแต่ถ้าถ้าคนทำบุญฝากทำบุญกันนะกันลอกโอนไปบัญชีน้องสาวคือถูกอย่างนั้นใช่เหรอแล้วเราจะรู้ได้ไงน้องสาวกาง statement ไหมว่าคนโอนมาเท่าไหร่แล้วจะรู้ได้ไงใช่ป่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่งดงามที่สุดคืออันนี้ความคิดของโหนะคนเดียวทีมงานไม่เกี่ยวเพราะไม่ได้คุยเรื่องนี้กันคืออะไรคือให้วัดกับผู้ใหญ่บ้านเขาจัดการไปเขามีผู้ใหญ่บ้านไงอย่างน้อยที่สุดอย่างน้อยที่สุดเป็นการให้เกียรติผู้ใหญ่บ้านใช่ไหมผู้ใหญ่บ้านคนใหม่เขามีผลงานเขาได้เป็นส่วนรวมส่วนส่วนก็เรียกอะไรอะเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวบ้านอันนี้คือโหคิดเองนะคะอืมเพราะนั้นการทำอะไรนะคะการทำอะไรเราทุกคนในโลกใบนี้นะคะก็จะหาความชอบธรรมให้กับตัวเองทั้งนั้นแต่ถ้าคุณมองคนอื่นว่าทำใดๆก็ตามไม่มีความชอบธรรมถ้าคุณบอกว่าตาบริจาคแท้งน้ำไม่มีความชอบธรรมบริจาคไม่ดีโหระพาช่วยในการบริจาคกล้องไม่ดีนู่นนี่นี่นั่นแต่พอถ้าพอคุณทำปั๊บมีความชอบธรรมว่าฉันทำได้เพราะว่าฉันทำในสิ่งที่ดีงามแล้วที่คนอื่นทำอ่ะจริงปะอย่างตาแฟมิลี่เขาก็ทำแน่นถ้ากระรอกบอกว่าโอเคต่อไปเดี๋ยวฉันจะบริจาคโน่นนี่นั่นอีกจะมีโครงการบริจาคอีกแต่ถ้าพอตัวเองทำคือได้อะแต่ถ้าคนอื่นทำคือไม่ได้คุณอย่าลืมนะไม่ว่าคุณใช้บัญชีของใครในโลกใบนี้ โหกล้าพูดได้เลย ต่อให้คุณอ้างว่าคุณใช้บัญชีคนนั้นคนนี้คนนี้หรือคนนั้นคนนี้ที่น่าเชื่อถือโน่นนี่นี่นั่นเอาบุคคลใดในสากลโลกมาค้ำประกันว่าคุณน่าเชื่อถือ โอภาบอกได้เลยว่าคุณก็หนีไม่พ้นคำว่าแคลงคางแคลงใจเพราะในทุกวันนี้กระรอกใช้บัญชีน้องสาวในการที่ให้ใครต่อใครส่งเงินไปให้ใช่ไม่ใช่จริงปะดังนั้น การในวันพอส่งบัญชีน้องสาวจะมีบางคนบอกว่าอยากร่วมทำบุญแต่ไม่อยากโอนไปที่บัญชีโน้นฝากโอนที่บัญชีคุณได้ไหมมันถึงมีเรื่องขึ้นมาตั้งแต่สมัย ไอ้พวยว่า เขาไม่ได้โอนตรงไปให้พวยแต่เขาโอนผ่านยูทูบเบอร์พอโอนผ่านยูทูบเบอร์มันก็ทำให้คิดว่าสมมุติโอนมาคนละ หนึ่งพันห้าร้อย คน แล้วคุณบอกว่าแม่คุณเอ่อโอนมาแล้วนะครับ หนึ่งพัน ได้แล้วนะครับคนนี้แต่เราไม่รู้ว่าที่ หนึ่งพัน นั้นน่ะ มันมีใครบ้างอะไรอย่างนี้เป็นต้นคือเนี่ยความคลางแคลงใจไม่หมดเพราะนั้นอย่าหาความชอบธรรมให้ตัวเองโดยเอาเหตุผลนี้เหตุผลนั้นมาอ้างกันเลยค่ะมันไม่แฟร์กับคนอื่นที่คนอื่นคุณสงสัยเขาแต่พอตัวเองห้ามสงสัยเพราะฉันมีความชอบธรรมหวาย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 